สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคุณเบียร์ชาแนลนะครับ วันนี้ก็พาพี่ๆนะครับ มาดูตัวอะไรพี่ๆ พี่ๆคิดว่าตัวอะไรเอ่ย นี่เห็นไหม นี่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  บางคนก็บอกว่าเขียดนะครับ บางคนก็ว่ากบนะครับ ที่เห็นนี้นะครับ ไม่ใช่กบและก็เขียดนะครับ นี่ก็คือคางคก แฮ่ ไม่ใช่ครับ นี่ก็คือลูกอึ่งนะครับผม ที่เราเลี้ยงไว้ที่ฟาร์มของเรานะครับ ตอนนี้นะครับก็เริ่มทยอยโตขึ้นมาทีละนิดทีละนิดแล้วนะครับ ผมก็ 2 เดือนจะ 3 เดือนแล้วครับ รับจากเป็นลูกอ๊อดนะครับ เพราะว่าลูกอ๊อดเขาก็ฟักอยู่ประมาณจากเป็นลูกอ๊อดนะครับ มาเป็นตัวนะครับ ก็อยู่เป็นเดือนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะรวมๆนะครับ จากลูกอ๊อดมาถึงตอนนี้ก็ประมาณ 3 เดือนแล้วครับ ก็มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ก็มีหลายไซส์นะครับ เพราะว่าออกไม่พร้อมกันนะครับ แม่เขาฟักไข่ออกไม่พร้อมกันนะครับ ผมก็ฝากไปด้วยนะครับ นี่ก็คือลูกอึ่งของเรานะครับ ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ที่ฟาร์มของเรานะครับ คุณเบียร์ชาแนลนะครับ ใครชื่นชมก็ขอบคุณครับ